ระบบการวางและจัดทำผังเมืองของประเทศไทย ตามมาตรา 8 แห่งพระราชบัญญัติการผังเมือง พุทธศักราช 2562 โดยแบ่งประเภทของแผนผังออกเป็น 2 กลุ่ม 5 ประเภท ได้แก่ 1. ผังนโยบายการใช้ประโยชน์พื้นที่ กรอบนโยบายและยุทธศาสตร์ของการพัฒนาประเทศในด้านการใช้พื้นที่เพื่อให้หน่วยงานรัฐดำเนินการ ประกอบด้วย 1. ผังนโยบายระดับประเทศ เป็นกรอบนโยบายการพัฒนาพื้นที่ระดับประเทศ ด้านการใช้พื้นที่ การพัฒนาเมืองและชนบท โครงสร้างพื้นฐานหลัก การพัฒนาพื้นที่พิเศษ และการรักษาทรัพยากรธรรมชาติ 2. ผังนโยบายระดับภาค เป็นแผนผังนโยบายการพัฒนาพื้นที่ภาค ชี้นำการพัฒนาและดำรงรักษาพื้นที่ที่มีขอบเขตเกิน 1 จังหวัด ประกอบด้วย 6 ภาค ได้แก่ ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคใต้ ภาคตะวันออก ภาคกลาง และภาคกรุงเทพมหานครและปริมณฑล 3. ผังนโยบายระดับจังหวัด เป็นแผนผังยุทธศาสตร์การพัฒนาพื้นที่จังหวัด เป็นแนวทางมาตรการในการพัฒนาและการดำรงรักษาพื้นที่ระดับจังหวัด ด้านการใช้ประโยชน์ที่ดิน การพัฒนาเมือง การคมนาคมและขนส่ง ประเภทที่ 2 ผังกำหนดการใช้ประโยชน์ที่ดิน กรอบแนวทางและแผนงานการใช้ประโยชน์ที่ดินในพื้นที่หนึ่งพื้นที่ใด เพื่อการพัฒนาเมืองและดำรงรักษาเมือง บริเวณที่เกี่ยวข้องและชนบท ประกอบด้วย 1. ผังเมืองรวม เป็นแผนผังนโยบาย มาตรการ และข้อกำหนด ด้านการใช้ประโยชน์ที่ดิน พื้นที่โล่ง โครงการคมนาคมขนส่ง กิจการสาธารณูปโภค สาธารณูปการ และบริการสาธารณะ 2. ผังเมืองเฉพาะ เป็นแผนผังและโครงการดำเนินการ เพื่อพัฒนาหรือดำรงรักษาบริเวณเฉพาะแห่ง หรือบริเวณที่เกี่ยวข้องในเมือง และบริเวณที่เกี่ยวข้องหรือชนบท ผังนโยบายระดับประเทศ เพื่อเป็นกรอบนโยบายและยุทธศาสตร์ของการพัฒนาประเทศด้านการใช้พื้นที่ ซึ่งตามพระราชบัญญัติการผังเมือง พุทธศักราช 2562 ได้กำหนดให้ผังนโยบายระดับประเทศ มีกรอบนโยบาย เป้าหมาย แผน และแผนผังด้านกายภาพไม่น้อยกว่า 8 ด้าน ได้แก่ 1. การใช้ประโยชน์ที่ดิน 2. ด้านการตั้งถิ่นฐานและระบบชุมชน 3. ด้านโครงสร้างพื้นฐาน 4. ด้านพื้นที่พัฒนาพิเศษ 5. ด้านทรัพยากรธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม และระบบนิเวศ 6. ด้านศิลปวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ท้องถิ่น 7. ด้านการพัฒนาเมืองและชนบท 8. ด้านการเชื่อมโยงกับประเทศในภูมิภาค ซึ่งผังประเทศมีกระบวนการวางผังทั้งหมด 9 ขั้นตอน ได้แก่ 1. ประชุมชี้แจงการวางและจัดทำผังนโยบายระดับประเทศ พร้อมรับฟังความคิดเห็นเกี่ยวกับปัญหา ศักยภาพ โอกาส และทิศทางการพัฒนาประเทศ 2. ศึกษาวิเคราะห์สถานการณ์และทิศทางการพัฒนา พร้อมทั้งวางและจัดทำกรอบนโยบายการใช้พื้นที่ระดับประเทศ 3. การจัดทำแผนและแผนผังทางด้านกายภาพ เพื่อการพัฒนาหรืออนุรักษ์ของประเทศ 4. การประชุมคณะกรรมการพิจารณาด้านผังเมือง 5. ประชุมรับฟังความคิดเห็นเกี่ยวกับร่างผังนโยบายระดับประเทศ 6. ประชุมคณะกรรมการผังเมือง เพื่อให้ความเห็นหรือให้คำปรึกษาด้านวิชาการ 7. ประชุมคณะกรรมการนโยบายการผังเมืองแห่งชาติ เพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบ 8. ยกร่างประกาศคณะกรรมการนโยบายการผังเมืองแห่งชาติ 9. ประกาศผังนโยบายระดับประเทศในราชกิจจานุเบกษา ซึ่งปัจจุบันได้ดำเนินการถึงขั้นตอนที่ 3 เป็นขั้นตอนการจัดทำแผนและแผนผังทางด้านกายภาพ เพื่อการพัฒนาหรืออนุรักษ์ของประเทศ ผังนโยบายระดับภาค เพื่อเป็นแนวทางการพัฒนาและการดำรงรักษาพื้นที่ระดับภาค ประกอบด้วย 6 ภาค ได้แก่ ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคใต้ ภาคกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ซึ่งในแต่ละภาคประกอบด้วยแผนผังไม่น้อยกว่า 11 รายสาขา ได้แก่ 1. ด้านการใช้ประโยชน์ที่ดิน 2. ด้านการตั้งถิ่นฐานและระบบชุมชน 3. ระบบคมนาคมและการขนส่ง 4. ด้านระบบสาธารณูปโภคและสาธารณูปการ 5. ด้านเขตพัฒนาการท่องเที่ยว 6. ด้านการพัฒนาเมืองและชนบท 7. ด้านพื้นที่พัฒนาพิเศษ 8. ด้านแหล่งศิลปวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ 9. ด้านแหล่งทรัพยากรธรรมชาติ 10. ด้านผังน้ำ 11. ด้านแสดงการเชื่อมโยงประเทศในภูมิภาค โดยกระบวนการวางผังภาค จะสอดคล้องกับผังประเทศ 9 ขั้นตอน ปัจจุบันผังภาคดำเนินการถึงขั้นตอนที่ 5 ประการประชุมรับฟังความคิดเห็นเกี่ยวกับร่างผังนโยบายระดับภาค ผังนโยบายระดับจังหวัด เพื่อเป็นแนวทางการพัฒนาและดำรงรักษาพื้นที่จังหวัด ซึ่งในแต่ละจังหวัดประกอบด้วยแผนผังไม่น้อยกว่า 12 รายสาขาตามพระราชบัญญัติการผังเมืองพุทธศักราช 2562 ได้แก่ 1. ด้านการใช้ประโยชน์ที่ดิน 2. ด้านการตั้งถิ่นฐานและระบบชุมชน 3. ด้านการพัฒนาเมือง 4. ด้านโครงการคมนาคมและขนส่ง 5. ด้านระบบสาธารณูปโภคและสาธารณูปการ 6. ด้านสภาพทรัพยากรธรรมชาติ 7. ด้านพื้นที่พัฒนาพิเศษ 8. ด้านเขตอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม 9. ด้านผังน้ำ 10. ด้านเขตการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยว 11. ด้านเขตการพัฒนาอุตสาหกรรม 12. ด้านเขตการพัฒนาเกษตรกรรม โดยผังนโยบายระดับจังหวัด มีกระบวนการวางผัง 9 ขั้นตอน เช่นเดียวกับผังประเทศและผังภาค ซึ่งมีการดำเนินการวางและจัดทำผังในพื้นที่ 76 จังหวัด โดยนำร่องในพื้นที่ 4 จังหวัด ได้แก่ 1. จังหวัดนนทบุรี 2. จังหวัดสมุทรปราการ 3. จังหวัดสมุทรสงคราม 4. จังหวัดภูเก็ต โดยการดำเนินการปัจจุบัน ศึกษารวบรวมและวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อระบุสถานการณ์ของจังหวัด การศึกษาบทบาทหน้าที่และจุดยืนของการพัฒนาจังหวัด Positioning และการเตรียมจัดประชุมชี้แจงสร้างความเข้าใจและการมีส่วนร่วมของประชาชน ทั้งนี้ การวางและจัดทำผังนโยบายระดับประเทศ ระดับภาค และจังหวัดนั้น ต้องสอดรับกับแผนพัฒนาประเทศต่างๆ อาทิ ยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี และร่างแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 13 เพื่อให้การพัฒนาประเทศ ภาค และจังหวัดเป็นไปในทิศทางเดียวกัน หลักเกณฑ์และวิธีการรับฟังความคิดเห็น การปรึกษาหารือ และการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการวางและจัดทำผังนโยบายระดับประเทศ ระดับภาค และจังหวัด ตามประกาศคณะกรรมการผังเมือง ได้แก่ 1. การประชาสัมพันธ์ด้วยวิธีการที่หลากหลายและทั่วถึง ติดต่อกันไม่น้อยกว่า 7 วัน ผ่านทางเว็บไซต์ของกรมโยธาธิการและผังเมือง และช่องทางต่างๆ อย่างน้อย 2 ช่องทาง 2. การรับฟังความคิดเห็นและปรึกษาหารือกับประชาชน จัดขึ้นภายใน 30 วัน นับแต่วันที่มีการประชาสัมพันธ์ตามข้อ 3 ด้วยวิธีการอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือหลายอย่าง สามารถจัดประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ได้ เมื่อกรมโยธาธิการและผังเมืองได้ดำเนินการจัดทำร่างผังนโยบายระดับประเทศ ระดับภาค หรือจังหวัดแล้ว 3. จัดให้มีการประชาสัมพันธ์ร่างผังนโยบายระดับประเทศ ระดับภาค และจังหวัด ด้วยวิธีการตามข้อ 1 เพื่อให้ประชาชนแสดงความคิดเห็นทางเว็บไซต์กรมโยธาธิการและผังเมือง โดยจะต้องแสดงหรือระบุ 4. เผยแพร่องค์ประกอบร่างผังนโยบายระดับประเทศ ระดับภาค ระดับจังหวัด ติดต่อกันไม่น้อยกว่า 30 วัน ทางเว็บไซต์กรมโยธาธิการและผังเมือง 5. รับฟังความคิดเห็นร่างผังนโยบายระดับประเทศ ระดับภาค และจังหวัด ทางเว็บไซต์กรมโยธาธิการและผังเมือง โดยร่างผังนโยบายระดับประเทศติดต่อกันไม่น้อยกว่า 30 วัน ร่างผังนโยบายระดับภาคไม่น้อยกว่า 2 ครั้งภายใน 30 วัน และร่างผังนโยบายระดับจังหวัดไม่น้อยกว่า 1 ครั้งภายใน 30 วัน 6. การแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการจัดทำร่างผังนโยบายระดับประเทศ จะต้องยื่นภายใน 30 วันนับแต่วันรับฟังความคิดเห็น สามารถกระทำได้ 3 วิธี ดังต่อไปนี้ 1. ด้วยวาจา ในระหว่างการรับฟังความคิดเห็นและปรึกษาหารือกับประชาชน 2. เป็นลายลักษณ์อักษร และ 3. ทางเว็บไซต์ของกรมโยธาธิการและผังเมือง 7. เผยแพร่สรุปผลการรับฟังความคิดเห็นทางเว็บไซต์กรมโยธาธิการและผังเมืองภายใน 15 วัน 8. กรมโยธาธิการและผังเมือง นำความคิดเห็นของประชาชนพร้อมเหตุผลไปประกอบการพิจารณาในการวางและจัดทำผังนโยบายระดับประเทศ ผังนโยบายระดับภาค และผังนโยบายระดับจังหวัด หรือทบทวนผังนโยบายระดับประเทศ ผังนโยบายระดับภาค หรือผังนโยบายระดับจังหวัด ที่ได้วางและจัดทำขึ้นไว้แล้ว ก่อนที่จะนำเสนอคณะกรรมการนโยบายการผังเมืองแห่งชาติพิจารณาต่อไป ผังนโยบายการใช้ประโยชน์พื้นที่บูรณาการการพัฒนาประเทศ ทั้งหน่วยงานภาครัฐ กระทรวง กรม รัฐวิสาหกิจ จังหวัด และกลุ่มจังหวัด องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น องค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาล องค์การบริหารส่วนตำบล กรุงเทพมหานครและเมืองพัทยา ภาคประชาชน และภาคเอกชน สภาอุตสาหกรรม และหอการค้า พระราชบัญญัติการผังเมือง พุทธศักราช 2562 มีเป้าหมายในการขับเคลื่อนการผังเมืองให้มีประสิทธิภาพ สอดรับกับนโยบายรัฐบาล ยุทธศาสตร์ชาติ และสถานการณ์ด้านเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม ในการเป็นเครื่องมือการพัฒนาเชิงพื้นที่ของประเทศ ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ให้มั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน